บาย
ตามภาษา
โอ้ นะครับ ช้า
บอกพ่อดิลูกสนุกมากเลยชิงช้าเนี่ย
ซานโตดินีนะฮะ นี่ ข้างล่างครับยิ่งใหญ่
บาย บาย
ชิงช้าสวรรค์นะครับ เนื่องจากกระจกตรงนี้ ทำความสะอาดมาอย่างดีฮะ เห็นรอยฝ้าเห็นรอยฝุ่นได้ดีครับ ซานโตดินีนะฮะ
สูงมากเลย
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
สนุกมากเลย
ปัดครับสนุกมากเลย
สนุกมากเล
ดูสองนิ้วด้วย
ย สนุกมากเลยบ๊ายบาย